กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้นวันนี้นะฮะก็มีข่าวมานำเสนอทุกท่านประจำสัปดาห์วันที่สามมิถุนายนปีสองพันยี่สิบสองนะครับผมเอาล่ะเพื่อเป็นการที่จะไม่เสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ข่าวแรกนะครับทุกคน wwe ครับประกาศว่าแรนดี้ออร์ตันเนี่ยได้รับบาดเจ็บ wwe ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียนะครับว่าเจ้าอสรพิษแรนดี้ออร์ตันของเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับ The Bloodline นะครับใน SmackDown ซึ่งอาการบาดเจ็บเนี่ยค่อนข้างร้ายแรงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ wwe เนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยพวกเรากำลังปรึกษากับศัลยแพทย์ระบบประสาทและกระดูกเพื่อดูอาการและขอบเขตของอาการบาดเจ็บของแรนดี้ออร์ตันและจะมาอัปเดตให้แฟนๆทราบต่อไป ในการปล้ำของ The Bloodline นะครับเราจะเห็นว่า Randy Orton เนี่ยมีส่วนร่วมกับแมตช์น้อยมากๆนะครับและในช่วงท้ายแมตช์เนี่ย Randy Orton ก็หายไปจากเวทีเลยนะครับมีแค่ Riddle คนเดียวเท่านั้นที่ยืนอยู่บนเวทีสู้กับ The Bloodline นะครับแล้วก็พ่ายแพ้ไปในที่สุด ถึงแม้ตอนนี้นะครับจะยังไม่ทราบแน่ชัดว่าอาการบาดเจ็บของ Randy Orton เนี่ยเป็นจริงหรือไม่แต่ที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือ Randy Orton เนี่ยมักจะหยุดพักการปล้ำของเขาในช่วงเวลานี้ในทุกๆปีนั่นเองนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยแฟนๆแสดงความคิดเห็นกันว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โรงเรียนปิดเทอมพอดีนะครับแรนดี้ออร์ตันก็เลยต้องกลับบ้านไปช่วยภรรยาของเขาเลี้ยงลูกและเมื่อโรงเรียนกลับมาเปิดเทอมเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะกลับคืนสู่ wwe เช่นเดียวกันนะครับหลายๆคนก็บอกว่าเออแรนดี้ออร์ตันก็คงไป take off ไปพักร้อนอะไรประมาณนั้นนะครับรวมทั้งตอนนี้นะครับมีข่าวลือมากพอสมควรว่าใน Summer Slam เนี่ยแรนดี้ออร์ตันถูกวางตารางให้สู้กับโรมันเรนนะครับในการชิงแชมป์ กับโรมันเรนนั่นเองก็ต้องติดตามกันว่าเจ้าตัวเนี่ยจะกลับมาเมื่อไหร่และจะได้ชิงแชมป์หรือไม่นะครับ ข่าวต่อมานะครับเรายังอยู่กันในเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับแต่ฝั่งนี้เนี่ยเป็นฝั่งของ aew แทนโทนี่คานนะครับเปิดเผยว่านักมวยปล้ำแนวหน้าของ aew สองคนได้รับบาดเจ็บนะครับโทนี่คานเจ้าของค่ายมวยปล้ำชื่อดัง aew เนี่ยได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่ามีนักมวยปล้ำแนวหน้าสองคนได้รับบาดเจ็บจากการขึ้นปล้ำใน Double or Nothing ซึ่งมีผลให้ aew เนี่ยจะต้องเปลี่ยนแมตช์ใน aew Dynamite ที่ผ่านมานะครับโดยสองนักมวยปล้ำที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็คืออดัมโคลแล้วก็เจฟฮาร์ดี้นะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยในตอนแรกจะมีโปรแกรมปล้ำแบบแมตช์แท็กทีมสิบคนนะครับโดยตัวแมตช์เนี่ยจะมี aew World Tag Team Champion Jungle Boy แล้วก็ Luchasaurus นะครับจับคู่กับคริสเตียนแล้วก็ The Hardy เจอกับ Undisputed Elite นะครับแต่ด้วยความบาดเจ็บครั้งนี้เนี่ยทำให้ตัวแมตช์จะต้องเปลี่ยนแผนไปจากเดิม โทนี่คานก็เลยเสนอให้อดัมโคและเจฟฮาร์ดี้นะครับเลือกนักมวยปล้ำที่จะมาขึ้นปล้ำแทนพวกเขา โดยเจฟฮาร์ดี้เนี่ยก็เลือกดาร์บี้อเลนนะครับส่วนอดัมโคก็เลือกฮิโคริโอนั่นเอง ข่าวต่อมานะครับทุกคนเป็นข่าวที่ค่อนข้างแย่สักนิดหนึ่งนะครับแจ็คแอตลาสครับถูกจับในข้อหาทำร้ายร่างกายแจ็คแอตลาสนะครับถูกจับในข้อหาทำร้ายร่างกาย โดยย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับในเมืองออร์แลนโด ฟลอริดา ตำรวจได้รับรายงานความรุนแรงนะครับ โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแจ็คแอตลาสได้โทรหาเพื่อนของเขาให้มารับนะครับที่ Big Daddy Roadhouse นะครับ แต่เมื่อเพื่อนของเขามาถึงเนี่ยแจ็คแอตลาสกลับชวนเพื่อนของเขาเนี่ยให้มานั่งดื่มด้วย เมื่อดื่มไปได้สักพักนะครับแจ็คแอตลาสเนี่ยจะต้องการไปที่บ้านเพื่อนคนใหม่ที่เพิ่งเจอกัน แต่ว่าเขาเนี่ยกลับไม่พอใจเพื่อนที่เขาเรียกมานะครับ เพราะว่าเพื่อนของเขาเนี่ยไปสนใจคนอื่นมากกว่าตัวเขา ก็เลยมีการโต้เถียงกันครับ แล้วก็ทำร้ายร่างกายกัน ถึงแม้จะมีการเข้าไปห้ามนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นผลอันใด จากนั้นไม่นานครับแจ็คแอตลาสก็ถูกจับกุม และถูกศาลสั่งห้ามเข้าใกล้เหยื่อเกินกว่า ห้าร้อย ฟุต และจะถูกฟ้องร้องต่อไปในอนาคตนะครับ แจ็คแอตลาสเนี่ยหลังจากที่เปิดตัวกับ aew และเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับ เจ้าตัวก็ได้รับบาดเจ็บทันทีครับทุกคน โดยมีอาการบาดเจ็บที่เส้น เอ็น เอ ซี แอล ขาดระหว่างปล้ำใน aew Rampage กับอดัมโคนะครับ ซึ่งเป็นแมตช์เปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ และนับตั้งแต่นั้นเนี่ยเขาก็ออกจากวงการมวยปล้ำเนื่องจากปัญหาสุขภาพจิต เส้น เอ็น เอ ซี แอล เนี่ยก็เป็นเส้นเอ็นที่เข่านะครับ ซึ่งส่งผลให้มีการเดินลำบากและไม่สามารถออกกำลังกายหนักได้ ใช้เวลาพักฟื้นหลายปีกว่าจะกลับมาในสภาพที่เป็นปกตินะครับ และตอนนี้เนี่ยแจ็คแอตลาสยังไม่ได้ให้ความเห็นใดๆต่อสาธารณะเกี่ยวกับเรื่องนี้ ข่าวต่อมาเป็นข่าวที่น่าเสียใจสักนิดนึงนะครับไบรอัน พิลแมน จูเนียร์เนี่ยสูญเสียแม่ของเขาไป เมลานีน พิลแมนนะครับแม่ของไบรอัน พิลแมน จูเนียร์เนี่ยได้เสียชีวิตลงในวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา โดยผู้ที่ประกาศการเสียชีวิตอย่างเป็นทางการก็คือตัวของไบรอัน พิลแมน จูเนียร์นั่นเองนะครับเขาได้โพสต์รูปของแม่เขาและเขียนถึงเธอในวันที่จากไป ไบรอัน พิลแมน จูเนียร์บอกว่าเมื่อวานประมาณบ่ายโมงแม่ของผมมารีนา พิลแมนได้เสียชีวิตลง หลายๆคนคงทราบดีว่าผมกับแม่เนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีเท่าไหร่นัก แต่ตอนนี้ผมกับน้องสาวพยายามที่จะติดต่อเธอและทำให้ความสัมพันธ์ในฐานะของแม่ลูกของพวกเรานั้นดีขึ้น ผมไม่ได้ใช้เวลากับเธอมากนัก แต่เธอมักจะมาในช่อง Twitch ของผม เพื่อดูและพูดคุยกันบ้างในบางครั้ง เธอแบ่งปันเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับพ่อของผมและธุรกิจมวยปล้ำ แถมเธอยังคอยช่วยเหลือดูแลลูกสาวของน้องสาวผม นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีความสุขกันมาก การเสียชีวิตของเธอเนี่ยเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน แต่ก็ไม่ได้สร้างความแปลกใจให้กับพวกเราเท่าไหร่นัก เธอเลือกใช้ชีวิตแบบที่มันทำร้ายตัวเธอมาตลอด ยี่สิบห้า ปี และในที่สุดวันที่สิ่งต่างๆมันส่งผลร้ายเนี่ยก็มาถึง เธอเป็นคนที่ฉลาดและสวยงาม เธอสามารถทำให้คนที่เย็นชาเนี่ยหัวเราะได้ แม้ว่าผมจะไม่ประทับใจในตัวเธอในหลายๆเรื่อง แต่การที่เธอไปออกรายการ Dark Side of the Ring เพื่อบอกเล่าความจริงเกี่ยวกับครอบครัวของพวกเรา นั่นเป็นจุดเริ่มต้นในการกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งของพวกเรา ผมเสียใจมากที่ไม่ได้ให้เวลากับเธอในวันที่เธอพยายามที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของพวกเรา ผมเสียใจมากที่ไม่ได้ตอบข้อความเธอแม้ผมจะว่างก็ตาม ผมเสียใจมากที่ไม่ได้พยายามช่วยเหลือเธอจากอาการแย่ๆในตอนที่เธอต้องการความช่วยเหลือ สองสาม สัปดาห์ก่อน เธอเข้ามาในสตรีมของผมแล้วบอกว่าจะเอาการ์ดสะสมมาให้ ผมไม่เห็นแชทนั้น ผมเลยรู้สึกหงุดหงิดที่เธอมาที่บ้านโดยไม่ได้บอกกล่าว ผมออกมาเจอเธอที่หน้าบ้านรับของของเธอ และเข้าไปกอดและปล่อยให้เธอเดินกลับไปทั้งอย่างนั้น ผมเสียใจมากที่ไม่ได้นั่งคุยหรือกินข้าวกับเธอแม้สักนิด ผมเสียใจที่ผมโกรธเธอเพียงเพราะเธออยากจะพบลูกชายของตัวเอง ในตอนที่ผมพบเธอ เธอดูสุขภาพดีและมีสติครบถ้วน นั่นคือครั้งสุดท้ายที่ผมได้เห็นเธอ ขอบคุณแม่ที่พาผมมายังโลกใบนี้ และพยายามทำมันอย่างดีที่สุด คุณคือแฟนคลับหมายเลขหนึ่งของผมในฐานะนักมวยปล้ำและทวิช ก็ขอแสดงความเสียใจกับไบรอัน พิลแมน จูเนียร์นะครับที่เสียคุณแม่ของเขาไป ถึงแม้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนจะไม่ได้ดีนะฮะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า คนที่เป็นลูกเนี่ยจะไม่เสียใจเมื่อพ่อแม่จะต้องจากไปนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจไว้ณที่นี้ด้วย ข่าวต่อมาครับทุกคน aew กับวันเวลาในการจัดศึกพิเศษ aew นะครับจะมีศึกพิเศษเอาใจแฟนๆ อีก สอง ศึกในเวลาอันใกล้นี้นะครับ ซึ่งศึกแรกเนี่ยจะเป็น Blood and Guts ครับทุกคน ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน โดยศึกนี้นะครับจะมีแมตช์เพียงคู่เดียวเท่านั้น เหมือนกับครั้งที่แล้วนะฮะที่มีเพียงคู่เดียวเหมือนกัน แต่เป็นการต่อสู้ที่ยาวนานมากๆครับ คุ้มค่าตั๋วคนดูอย่างแน่นอน โดย Blood and Guts นะครับจะจัดขึ้นในตอนของ Dynamite ที่ดีทรอยต์มิชิแกนนะฮะ การต่อสู้ในศึกนี้เนี่ยจะเป็นการต่อสู้ระหว่าง The Jericho Appreciation Society นะครับเจอกับ Eddie Kingston Santana Ortiz แล้วก็ Blackpool Combat Club นั่นเอง ศึกที่สองนะครับ Battle of the Belt ครั้งที่ สาม ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ห้า สิงหาคมครับ โดยจะเป็นโชว์พิเศษ หนึ่ง ชั่วโมง และมีการชิงแชมป์ถึง สาม เส้นนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานว่ารายการพิเศษของ Battle of the Belt เนี่ยจะออกอากาศทาง ที เอ็น ที โดยเป็นส่วนหนึ่งของ Saturday Fight Night Series นะครับ โดยมีการคาดการณ์ว่า Battle of the Belt สี่ เนี่ยจะเปิดตัวในช่วงเดือนธันวาคม ข่าวต่อมาครับ พอล ไวท์กับอนาคตของเขาใน aew พอไว้นะครับหรือว่าอดีตบิ๊กโชว์ทำให้แฟนๆมวยปล้ำเนี่ยตกตะลึงเมื่อตอนที่เขาออกจาก wwe หลังจากที่ทำงานมานาน ยี่สิบสอง ปีนะครับเพื่อที่จะเซ็นสัญญากับ All Elite Wrestling ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากการเซ็นสัญญาแล้วเนี่ยเขาได้ขึ้นปล้ำเพียงไม่กี่แมตช์เท่านั้นตอนนี้เนี่ยเขาได้หายไปจากหน้าจอสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับซึ่งสาเหตุก็มาจากการผ่าตัดสะโพกของเขามันยังไม่หายดีครับและตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่อยากไปแย่งพื้นที่จากเหล่านักมวยปล้ำหน้าใหม่ด้วย พอไว้เนี่ยบอกว่าผมได้รับการปลูกถ่ายสะโพกเป็นครั้งที่สองช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ยผมมีสะโพกไทเทเนียมสองอันอยู่ในตัวดังนั้นตอนนี้ผมสนใจกับการไปทำกายภาพและฟื้นฟูร่างกายเป็นหลักเพื่อให้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ พูดตามตรงเป้าหมายของผมในการเข้าสู่ aew เนี่ยคือการที่ผมจะต้องการฝึกทักษะการพากย์มวยปล้ำเพราะนั่นคือสิ่งที่ผมจะสามารถทำได้หลังจากนี้ผมเซ็นสัญญาไว้ว่าผมจะกลับมาปล้ำบ้างเป็นครั้งคราวแต่มันจะเป็นจำนวนที่น้อยมากๆผมไม่ได้อยากจะมาที่นี่เพื่อเป็นแชมป์อะไรแบบนั้น ซึ่งมันคงจะเป็นไปได้ถ้ามีนักมวยปล้ำอายุน้อยคอยช่วยผมในแมตช์อย่างพวกแชมป์แท็กทีมอะไรแบบนั้นแต่สำหรับผมผมไม่อยากจะมาแย่งช่วงเวลาต่างๆของนักมวยปล้ำใน aew พวกเขาควรจะได้ออกทีวีเยอะๆพวกเขาควรจะได้ออกไปเข้าถึงคนดูพวกเขาควรจะได้เงินจากโชว์ของ Pay-Per-View นี่คือช่วงเวลาของพวกเขาสำหรับผมผมเลือกที่นี่และพยายามทำให้ตัวเองเล็กที่สุดทำงานต่างๆเท่าที่จะทำได้และคอยดูการประกบคู่ต่างๆที่น่าสนใจ มองดูการขายบัตรที่น่าเหลือเชื่อเวลาที่ผมเห็นนักมวยปล้ำตื่นเต้นเนี่ยผมก็ตื่นเต้นที่จะได้ดูแมตช์ของพวกเขา ผมคิดว่ามันคงฉลาดกว่าถ้าผมไม่ไปอวดเบ่งใส่นักมวยปล้ำคนอื่นๆอย่างพวกการเรียกร้องห้องส่วนตัวหรือว่าต้องได้โอกาสชิงแชมป์อะไรแบบนั้นนั่นไม่ใช่นิสัยของผมผมมาที่นี่เพื่อทำธุรกิจถ้าผมทำได้ดีพวกเขาทำได้ดีผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับก่อนผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดของพอไว้เนี่ยเจ้าตัวได้ลองไปเป็นนักพากย์ใน aew Dark Elevation บ้างเป็นครั้งคราวนะครับเพื่อพัฒนาทักษะของตัวเองต่อไปก็คิดว่าหลังจากนี้นะครับบทบาทของพอไว้เนี่ยอาจจะอยู่ในลักษณะของการเป็นนักพากย์เป็นผู้สัมภาษณ์อะไรต่างๆประมาณนั้นนะครับ ก็ขอเอาใจช่วยให้พอไว้เนี่ยหายแล้วก็กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็วนะครับผม ข่าวต่อมาครับเทียรี่เนี่ยบอกว่าตัวเองมีจอห์นซีนาเป็น idol นักมวยปล้ำสุดกวนโอ้ยจอมเซลฟี่เทียรี่นะครับที่ตอนนี้เนี่ยได้รับการพูดถึงในวงกว้างเนื่องจากความกวนโอ้ยของพี่แกและการถูกผลักดันแบบสุดลิ่มทิ่มประตูนะครับจากวินส์แม็กแมน เจ้าตัวเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่านักมวยปล้ำที่เป็นต้นแบบของเขาในการเป็นนักมวยปล้ำเนี่ยก็คืออดีตแชมป์สิบหกสมัยจอห์นซีนานั่นเองนะครับแถมจอห์นซีนาเนี่ยก็เคยให้คำแนะนำกับดาวรุ่งคนนี้นะครับสมัยที่เขายังอยู่ เอ็น เอ็กซ์ ที ด้วย เทียรี่เนี่ยบอกว่าพูดตามตรงนะ ไม่ใช่แค่คำแนะนำที่เขามอบให้ แต่มันคือทั้ง character เลย ผมดูเขามาตลอดตั้งแต่ผมยังเด็ก สโลแกน Never Give Up เนี่ยมันเป็นเพียงเสียงเชียร์ในสายตาคนอื่นๆ แต่นั่นแหละคือสิ่งที่ช่วยให้ผมก้าวและพยายามมาจนถึงจุดนี้ มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับผมในวันที่ผมท้อแท้ และมันยังช่วยให้ผมเห็นเส้นทางต่างๆได้มากขึ้น เทียรี่นะครับพูดถึงจอห์นซีนาเนื่องจากเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ครบรอบ ยี่สิบ ปีจอห์นซีนาที่ปรากฏตัวใน wwe นะครับซึ่งเทียรี่เนี่ยณตอนนี้ก็ถือแชมป์ United States Champion และเป็นแชมป์เดียวกับที่จอห์นซีนาเคยได้เช่นเดียวกันนะครับ ข่าวสุดท้ายครับทุกคน เอ็ม เจ เอฟ กับเรื่องราววุ่นวายที่เกิดขึ้น สำหรับแฟนๆมวยปล้ำนะครับในตอนนี้เนี่ยคงไม่มีใครไม่รู้จักคนระยำ เอ็ม เจ เอฟ แน่นอนนะครับเพราะถึงแม้จะไม่ได้ติดตามอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็ต้องได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของเขามาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาที่หยาบคายนะครับกิริยาที่ไม่เหมาะสมกับแฟนๆนะครับหรือการออกมาพูดตรงๆว่าจะไปอยู่ wwe ทั้งๆที่ตัวเขาเนี่ยอยู่ใน aew นะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นของ เอ็ม เจ เอฟ เนี่ยนะครับเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เจ้าตัวรู้สึกไม่พอใจในสัญญาที่ได้ค่าจ้างน้อยกว่านักมวยปล้ำรุ่นใหม่ครับทั้งๆที่เขาเนี่ยทำงานใน aew นับตั้งแต่วันแรกที่เปิดสมาคมนะครับและเรียกได้ว่าเป็นเสาหลักของค่ายเลยทีเดียว เอ็ม เจ เอฟ รู้สึกว่านักมวยปล้ำหน้าใหม่เนี่ยไม่สามารถทำสิ่งต่างๆได้แบบที่เขาทำได้นะครับรวมถึงการเซ็นนักมวยปล้ำที่เป็นนักมวยปล้ำเก่าจาก wwe เข้ามาในค่ายมากมายนะครับแล้วก็มีค่าตัวที่มากกว่าเขาอย่างมหาศาลนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ เอ็ม เจ เอฟ เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความสำคัญและการดูแลที่มากพอ เอ็ม เจ เอฟ นะครับได้ไปให้สัมภาษณ์ในหลายๆรายการและพูดถึง wwe ในแง่ที่ดีมากๆนะครับและพูดเสมอว่าเมื่อสัญญาของเขาหมดลงเนี่ยไม่ว่าค่ายไหนที่จ่ายเงินให้เขามากกว่าเนี่ยเขาก็จะไปอยู่ค่ายนั้นซึ่งในเวลานี้นะครับ wwe เองก็สนใจในตัวของ เอ็ม เจ เอฟ อย่างมากนะครับและพร้อมที่จะทุ่มเงินมหาศาลให้กับเขา โทนี่คานเองเนี่ยก็มีอาการไม่พอใจนะครับที่ เอ็ม เจ เอฟ พูดถึง wwe โดยไม่ได้รับอนุญาตจากทางสมาคม โทนี่คานเคยออกมาบอกว่า เอ็ม เจ เอฟ เนี่ยสามารถพูดถึงอะไรก็ได้ที่เขาอยากจะพูดนะครับเพียงแต่ว่าต้องได้รับการคัดกรองจากทีมงานของสมาคมเสียก่อน ทั้งสองคนจึงเริ่มมีปัญหากันอย่างจริงจังนะครับแม้ตอนนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายจะดูตกลงกันได้ในระดับหนึ่งแต่ปัญหาต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขไปซะทั้งหมด ในงาน aew Fan Fest Meet and Greet นะครับตามตารางงานเนี่ย เอ็ม เจ เอฟ จะต้องไปปรากฏตัวเพื่อแจกลายเซ็นและพบปะแฟนๆนะครับแต่ว่า เอ็ม เจ เอฟ กลับไม่ปรากฏตัวตามเวลางานครับและไม่สามารถติดต่อได้เลยทำให้ทาง aew เนี่ยต้องขอโทษแฟนๆและยื่นข้อเสนอว่าจะคืนเงินหรือว่าจะพบเจอกับนักมวยปล้ำคนอื่นๆแทนก็ได้ การไม่ปรากฏตัวครั้งนี้นะครับก็สร้างความหวาดวิตกให้กับแฟนๆของ aew พอสมควรเลยว่า เอ็ม เจ เอฟ เนี่ยจะมาปรากฏตัวในโชว์ของ Double or Nothing หรือไม่นะครับ เพราะว่างาน Meet and Greet เนี่ยเป็นงานเดียวกับ Double or Nothing นั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทาง aew ก็ยังไม่มีประกาศยกเลิกแมตช์แต่อย่างใดนะครับ และยังคงบิวเรื่องราวต่างๆต่อไปอย่างปกติ ราวกับว่าพวกเขาเนี่ยมั่นใจว่า เอ็ม เจ เอฟ จะปรากฏตัวอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งในโชว์ของ Double or Nothing เนี่ย เอ็ม เจ เอฟ ก็ปรากฏตัวในโชว์จริงๆครับ แต่ว่าเป็นช่วงนาทีสุดท้ายก่อนที่โชว์จะเริ่ม มีข่าวรายงานว่าช่วงที่เขาปรากฏตัวเนี่ยได้เริ่มคู่ Buy In ไปแล้วนะครับ ซึ่งเริ่มคู่แรกของ Dark Match ไปแล้ว ต้องบอกว่าการที่ เอ็ม เจ เอฟ ไม่ปรากฏตัวและไม่ส่งข่าวเลยจนกระทั่งโชว์เริ่ม และได้ดำเนินการไปแล้ว แต่ว่าทาง aew เนี่ยยังไม่ยกเลิกแมตช์ก็อาจจะมองได้ว่าพวกเขาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า เอ็ม เจ เอฟ จะต้องมาอย่างแน่นอนนะครับเพราะตามปกติแล้วเนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนคู่หรือยกเลิกในศึกใหญ่ต่างๆ ทางสมาคมจะต้องประกาศก่อนโชว์เริ่มประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เพื่อบอกกับแฟนๆให้รับรู้ ทีนี้ครับเมื่อ เอ็ม เจ เอฟ เนี่ยปั้มเสร็จก็ออกไปจากสนามทันทีครับ โดยไม่มีการอัปเดตอะไรทั้งสิ้น ไม่ได้รอให้โชว์จบก่อนแล้วค่อยกลับนะครับ คือเจ้าตัวปั้มเสร็จก็กลับออกไปเลย หลังจาก Double or Nothing นะครับใน aew Dynamite เนี่ยก็มีการโฆษณาว่า เอ็ม เจ เอฟ จะปรากฏตัวขึ้นในโชว์ และ เอ็ม เจ เอฟ ก็ปรากฏตัวออกมาตามประกาศนั้นนะครับ เจ้าตัวได้เริ่มพูดความอัดอั้นใจต่างๆนะครับ ว่าค่ายเนี่ยตอนนี้ไม่สนใจเขา และโทนี่คานเองก็สนใจนักมวยปล้ำจาก wwe มากกว่า การโปรโมทครั้งนี้ค่อนข้างดุเดือดมากๆนะครับ แล้วคนก็พูดถึงไปทั่วโลก เพราะมันเป็นสิ่งที่แฟนๆไม่คาดคิดว่าจะได้ยินในรายการสด แต่หลังจากการพูดเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ ก็มีหลายคนรู้สึกว่าการทะเลาะกันของ เอ็ม เจ เอฟ กับ aew เนี่ยอาจจะเป็นการเตรียมกันตั้งแต่ต้นหรือเปล่า เป็นการทะเลาะกันเพื่อสร้างเรื่องราวเพื่อที่จะยกระดับของ เอ็ม เจ เอฟ หรือเปล่า โดยการต้มคนดูทั่วโลกไปพร้อมๆกันนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าในช่วงแรกนั้น เรื่องราวต่างๆเนี่ยเป็นความจริง แต่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยน่าจะตกลงกันได้แล้วในเรื่องของสัญญา และสิ่งเหล่านั้นเนี่ยก็ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นเนื้อเรื่องต่อในภายหลังนั่นเอง หลังจากที่จบการพูดไปบอมใน aew Dynamite นะครับ ทางค่ายของ aew เนี่ยก็ตัดสินใจถอดชื่อของ เอ็ม เจ เอฟ ออกจากสารบบนักมวยปล้ำของเว็บไซต์ aew นะครับ รวมทั้งสินค้าต่างๆ ก็ถูกถอดออกทั้งหมดเช่นเดียวกัน แม้กระทั่งวิดีโอบางตัวที่เป็นของ เอ็ม เจ เอฟ ก็ถูกลบออกเช่นเดียวกันนะครับณตอนนี้เนี่ยดูเหมือนเรื่องราวต่างๆของ เอ็ม เจ เอฟ จะกลายมาเป็นเนื้อเรื่องของ aew โดยสมบูรณ์แบบแล้ว ถึงแม้จะไม่ได้มีการยืนยันอะไรในตอนนี้นะครับ แต่ว่าก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าสถานการณ์ของ เอ็ม เจ เอฟ ใน aew เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไป และล่าสุดนะครับ คริส เจริโกเองก็ออกมาทวิตว่า aew เนี่ยคือสมาคมสปอร์ตเอนเตอร์เทนเมนต์ที่ดีที่สุด โทนี่คานคือหัวหน้าที่ยอดเยี่ยม ถ้านายไม่สามารถอยู่รอดในสถานที่แบบนี้ ไม่แน่นายอาจจะไม่ได้เจ๋งอย่างที่นายคิดก็ได้และถ้านายไม่เจ๋งพอนายก็ควรที่จะไปที่อื่น แต่ฉันจะบอกได้เลยว่านายจะต้องร้องไห้ขอกลับมาอย่างแน่นอน ก็สัปดาห์นี้นะครับสำหรับข่าวมวยปล้ำก็มีประมาณนี้นะครับมากน้อยไปยังไงขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับและถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับและยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ